สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมปี หกหก นะ คำเตือน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด หก กับ เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าห้าหก สองหกศูนย์ หกแปดศูนย์ ห้าเก้าหนึ่ง แล้วก็เก้า เก้าห้าสาม เนาะ จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า ห้าหกหกห้า ห้าเก้าเก้าห้า เก้าแปดแปดเก้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ถ้าใครจะเล่นทั้งเลขคี่ก็ สี่หกศูนย์ สี่หกสอง สี่หกแปด เนาะ ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าสาม ห้าเก้าเจ็ด ต่อไปอังกฤษ สามกับหก สี่กับเจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า สี่หกศูนย์ ศูนย์สามสาม ศูนย์สามหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง นะคะ จับคู่ก็ สามหกหกสาม สามสี่สี่สาม หกเจ็ดเจ็ดหก สี่หกหกสี่ เนาะ สามเจ็ดเก้า สี่หกศูนย์ เนาะ ศูนย์สามสาม ถ้าจะเล่นเลขคี่ก็ สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดห้า สามเจ็ดเก้า นะคะ สี่หกศูนย์ สี่หกสอง สี่หกแปด เนาะ ต่อไปเยอรมนี สองกับหก เก้ากับห้า สองศูนย์ สองสอง สองห้า สองหก สองแปด สองเก้า มันตกสองสี่ไปเด้อ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า เด้อ ห้าสองแปด สองแปดหก แปดหกศูนย์ สองหกศูนย์ ห้าสามเก้า นะ จับคู่ก็สองเก้าเก้าสอง สองห้าห้าสอง เก้าหกหกเก้า เก้าห้าห้าเก้า อังกฤษ เอ้ย เยอรมนีกับรัสเซียเด้อ หกห้าเก้า มาแนวทางเดียวกันนะคะ อังกฤษต่างจากเขาหน่อยเนาะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ รัสเซียกับเยอรมันเด้อวันนี้ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ